เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางสาวรวิศรา เกตแจ่ม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านซับพริก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาการศึกษาประถมวัย มหาวิทยาลัยสวนดุสิต โรงเรียนบ้านซับพริก เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลมิตรภาพ อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวมมีนักเรียนทั้งสิ้น 218 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 13 คน โดยดิฉันรับหน้าที่เป็นครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 3 ค่ะ มีงานที่ได้รับมอบหมายพิเศษดังนี้ 1. หัวหน้างานวิชาการปฐมวัย 2. หัวหน้างานบริหารทั่วไป 3. หัวหน้างานอาหารกลางวัน และ 4. เจ้าหน้าที่ทะเบียนคุมพัสดุ สำหรับสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้นะคะ เนื่องด้วยดิฉันเห็นว่านักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 ช่วงเวลาทานอาหารกลางวัน เด็กๆจะเลือกทานอาหารโดยใช้ช้อนเขี่ยอาหารออก เช่น ผัก ผลไม้ เลือกทานเฉพาะข้าว หรือซดน้ำต้ม ซดน้ำแกง ของที่ตัวเองเตรียมมาทานเท่านั้น ไม่ได้ทานอาหารที่หลากหลาย ซึ่งดิฉันมองว่าจะเป็นปัญหาต่อสุขภาพร่างกายของเด็ก และการเจริญเติบโตของเด็กจะไม่เป็นไปตามเกณฑ์การเจริญเติบโตของเด็กตามช่วงวัย เนื่องจากบางครอบครัวมีการเลี้ยงดูแบบตามใจ ให้เด็กทานอาหารด้วยตัวเอง ดูแลตัวเอง เพราะบางครอบครัวไม่มีเวลาให้ ต้องออกไปทำงานเพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว นอกจากนั้นเด็กๆยังนำเงินที่ได้มาจากพ่อแม่ มาซื้อของขนมและอาหารที่ไม่มีประโยชน์ก่อนเข้าโรงเรียน หรือบางคนก็เตรียมมาจากบ้านอีกด้วย เช่น ขนมก๊อบแก๊บ เยลลี่ ลูกอม ช็อกโกแลต มาม่า ด้วยเหตุดังกล่าวจึงเป็นแรงบันดาลใจให้ดิฉันในการนำปัญหานั้นมาแก้ไขให้กับเด็กๆค่ะ ดังนั้นดิฉันจึงได้นำปัญหาที่ได้พบไปประชุมร่วมกับเพื่อนครู และท่านผอ.ในกิจกรรมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC ของโรงเรียน เพื่อร่วมกันระดมความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แนวทางการแก้ปัญหา รวมไปถึงแนวทางการปฏิบัติให้กับนักเรียน โดยเฉพาะเด็กๆ ให้ได้รับการเรียนรู้ที่เหมาะสมตามความสนใจ สามารถช่วยกันแก้ปัญหาของเด็กๆได้ จึงได้ข้อสรุปว่า ดิฉันควรจัดการเรียนรู้หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ขึ้นมา เพื่อให้นักเรียน ได้มีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้น ดิฉันจึงเลือกที่จะแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการเลือกรับประทานอาหารของเด็กในชีวิตประจำวันค่ะ ดังนั้นดิฉันจึงได้ทำการศึกษาจากกรอบการเรียนรู้ และแนวทางการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ระดับปฐมวัย ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย 2560 ทำให้ดิฉันทราบถึงขอบข่ายสาระการเรียนรู้ของเด็กระดับชั้นปฐมวัย ช่วงอายุ 5-6 ปี ควรเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารและโภชนาการของอาหารสำหรับเด็ก ในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ ในหัวข้อย่อย อาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ โดยนักเรียนควรจำแนกอาหารและชนิดของอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ และสามารถบอกคุณประโยชน์ของการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และโทษของการรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ได้ค่ะ ดังนั้นจึงใช้รูปแบบการจัดเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติจริงในการปฏิบัติอย่างกระตือรือร้น นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์กับสื่อ วัสดุอุปกรณ์ที่หลากหลาย เพื่อให้สามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเองค่ะ และบูรณาร่วมกับวิธีการสอนโดยใช้สถานการณ์จำลองในการที่ให้เด็กๆได้เลือกซื้ออาหาร ดิฉันมีการจัดสภาพแวดล้อมและสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้สึกถึงสถานการณ์จริง จะช่วยฝึกให้นักเรียนได้เข้าใจได้ดียิ่งขึ้น จากประสบการณ์ตรงนั่นเองค่ะ ตัวอย่างกิจกรรมการจัดประสบการณ์หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ เรื่องอาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ซึ่งเป็นวันที่ 2 ของการเรียนในหน่วยนี้ค่ะ ซึ่งมีการเรียงลำดับจากความง่ายไปยาก เนื้อหาสำหรับเด็กปฐมวัย ที่เริ่มจากการเรียนอาหารหลักห้าหมู่ก่อน แล้วจึงเรียนเรื่องอาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์นั่นเองค่ะ ในการเรียนการสอนที่ผ่านมาแล้วนั้น นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารหลัก 5 หมู่ และประเภทของอาหารในแต่ละหมู่ ในวันนี้นักเรียนจะได้ทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับอาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ผ่านสื่อที่หลากหลายได้แก่ เพลง นิทาน แบบฝึกทักษะ และร้านค้าจำลอง เพื่อให้นักเรียนเชื่อมโยงความรู้ความเข้าใจได้ง่ายขึ้น ดำเนินกิจกรรมโดยการเล่านิทาน คินคินกินอาหารดี มาเล่าให้เด็กๆฟัง และใช้คำถามที่ส่งเสริมกระบวนการคิด มาใช้ในการถามคำถามเด็กๆหลังจบนิทาน จากนั้นเป็นการทบทวนและเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมของเด็กเกี่ยวกับอาหารหลัก 5 หมู่ ที่ล้วนแล้วแต่เป็นอาหารที่มีประโยชน์ แล้วเด็กๆก็จะได้ไปเลือกอาหารที่ชั้นร้านค้าจำลอง แล้วนำอาหารที่เลือกมานั้น ใส่ในถาดจำแนกอาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ และร่วมการสนทนากับเพื่อนครู จากนั้นเด็กๆได้แบ่งกลุ่ม เพื่อทำแบบฝึกหัดเป็นกลุ่ม โดยใช้บัตรภาพอาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ติดลงในตารางจำแนกอาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ จากนั้นเด็กๆจะได้นำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน ให้เพื่อนและครูได้ร่วมกันมีส่วนร่วมในการตรวจสอบความถูกต้อง และการนำเสนองานในแต่ละกลุ่ม เพื่อให้ได้รับการช่วยเหลือแนะนำและการแก้ไข รวมไปถึงได้รับความเข้าใจที่ถูกต้องร่วมกันอีกครั้ง รวมไปถึงร่วมกันสรุปคุณประโยชน์ของอาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ค่ะ โดยดิฉันคาดว่า กิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้จะสามารถทำให้นักเรียนมีความคิดร่วมยอดในเรื่องอาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ จากกิจกรรมที่เหมาะสมกับวัย ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจที่เกี่ยวกับอาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ รวมถึงตามหลักโภชนาการได้ดียิ่งขึ้น มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอาหารที่มีประโยชน์ และไม่มีประโยชน์ สามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆ ที่เผชิญได้ และเชื่อมโยงความรู้ที่ได้รับนำไปปรับใช้ในสถานการณ์จริงได้ด้วยตนเอง ได้รับการพัฒนาตามความสนใจ และความสามารถได้อย่างเต็มศักยภาพ เพื่อเป็นการปูพื้นฐานในการดำรงชีวิตในการเลือกรับประทานอาหาร เพื่อให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และเจริญเติบโตตามวัยต่อไปในอนาคตค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ได้เข้าร่วมรับชมและรับฟัง ในการนำเสนอการจัดการเรียนการสอนของดิฉันในครั้งนี้ และดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า คลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านคณะกรรมการ เพื่อใช้สำหรับการประเมินการจัดการเรียนการสอนของดิฉันต่อไป ขอกราบขอบพระคุณค่ะ